ดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวสวยใสบายป๋อมแป๋มจะชวนมาทำน้ำปั่นผักผลไม้สูตรอร่อยเลิศเวอร์นะคะทุกคน นี่ใช้เครื่องปั่นนะคะ อย่างแรกที่เราต้องมีคือเครื่องปั่นนะคะสองนะคะ เราต้องมี watercress นะคะทุกคน watercress นะคะแอปเปิลนะคะทุกคน แล้วก็มีแครอทนะคะแครอทนะคะ พร้อมกับผัก เขาเรียกว่าคล้ายๆผักสลัดอ่ะเขาเรียกผัก ผักอะไร ผัก green oak green oak นะคะทุกคนก็ง่ายๆก็คือ watercress green oak แล้วก็แอปเปิลแล้วก็แครอทนะคะทุกคนเราจะมาทำน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะอ่าแล้วเราก็เอาทุกอย่างนะคะผสมรวมกันใส่ไปในนี้เลยนะคะแล้วก็ปั่นเลยจ้าทุกคนพร้อมกับถ้าใครมีมะนาวนะคะให้เตรียมมะนาวด้วยนะคะทุกคน เราก็จะใส่มะนาวไปอย่างนี้เลยจ้าบีบเข้าไปนะคะทุกคนนี่นะคะ บีบใส่เข้าไปเลยจ้า เอ เรียบร้อยค่ะทุกคนเตรียมปั่นเลยจ้า น้ำเข้าไปนะคะประมาณ หนึ่งแก้วนะคะพร้อมกับนะคะทุกคน ใส่เกลือฮิมาลายันเนี่ยนะคะเกลือฮิมาลัยสีชมพูนะคะเข้าไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ปั่นออกมาแล้วก็เย็นชื่นใจนะคะทุกคน นี่นะคะใส่น้ำเปล่าเข้าไปนะคะประมาณแก้วหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนใส่ น้ำแข็งลงไปนิดนึง แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะใครมีเกลืออะไรก็ใส่อันนี้เราจะใช้เกลือชมพูนะคะทุกคน ฝานะคะทุกคนพร้อมปั่นเลยจ้าเสียงจะดังนะจ้าจัดไป นะคะทุกคนปั่นออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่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  แบบนี้เลยจ้าเพื่อสุขภาพ ปั่นแล้วได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนเพื่อสุขภาพค่ะนี่ทานเลยระบบขับถ่ายดีงามพระรามแปดนะจ๊ะ รสชาติออกผักๆนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็น้ำปั่นนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะกินค่ะ อือหือ นี่เลยนะคะทุกคนจัดไปค่ะเพื่อสุขภาพ บ๊ายบาย